ห้า
สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเราจะมาสาธิต 10 ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อ เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนออกกำลังกาย ช่วยเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหว และลดความเสี่ยงการบาดเจ็บค่ะ ข้อแนะนำก่อนเริ่ม ให้ทำแต่ละท่าด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ ไม่กระชาก ถ้าเจ็บให้หยุดทันทีนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
ท่าแรก ยืดกล้ามเนื้อรอบลำคอ เอียงคอไปทางด้านขวาและด้านซ้าย ข้างละ 15 วินาที คำเตือน อย่ากระชากคอแรงๆ ให้ขยับช้าๆ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของข้อต่อกระดูกคอค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15
ต่อด้วยกล้ามเนื้อหัวไหล่ ยืดแขนขวาไปทางซ้าย แล้วแขนซ้ายกดเข้าหาตัว ทำสลับซ้ายขวา 15 วินาที ท่านี้ช่วยให้ข้อต่อไหล่เคลื่อนไหวได้กว้างขึ้นค่ะ
13 14 15 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15
ยืดหน้าท้องและซี่โครง ประสานมือยกขึ้นสูง พยายามยืดตัวให้สุด 15 วินาที ท่านี้จะช่วยยืดแนวกระดูกสันหลัง และช่วยให้ปอดขยายตัวได้ดีขึ้น จากนั้นนั่งลงท่าขัดสมาธิค่ะ แขนขวาจับเข่าซ้าย เอียงตัวและชูแขนซ้ายสูง เอนไปทางขวา ทำข้างละ 15 วินาที ข้อควรระวัง เอียงแค่พอรู้สึกตึงที่สีข้าง ไม่ต้องฝืนโยกตัวแรงเกินไป เพื่อป้องกันหลังส่วนล่างอักเสบค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 โอเค
ยังอยู่กับนั่งนะคะ เราจะบิดขวาก่อน คือขาซ้ายเหยียดตรง ขาขวาชั่นเข่า วางข้างน่องซ้ายด้านนอก แขนซ้ายยืดตรง ขัดเข่าขวา บิดลำตัวโดยมีแขนขวาค้ำ 15 วินาที ต่อด้วยบิดซ้ายอีก 15 วินาที ท่านี้ช่วยวอร์มกล้ามเนื้อแกนกลาง และกระดูกสันหลังค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15
ประกบฝ่าเท้าเข้าหากัน แล้วค่อยๆ ก้มตัวลง 15 วินาทีค่ะ ท่านี้จะยืดกล้ามเนื้อขาหนีบและสะโพก คำเตือน ใครที่มีปัญหาปวดหลังช่วงล่าง ให้ก้มลงเท่าที่ไหว ไม่ต้องฝืนกดตัวลงไปนะคะ
สอง 13 14 15
เริ่มจากกางขากว้างกว่าช่วงไหล่และกางแขนออก มือซ้ายก้มแตะปลายเท้าขวา ทำสลับข้างไป 15 ครั้ง ท่านี้ยืดต้นขาด้านหลังและน่องได้ดีมาก ข้อควรระวัง ไม่ควรกลั้นหายใจขณะก้มนะคะ อาจจะทำให้เวียนหัวและเป็นลมได้ค่ะ
14 15
ต่อด้วยวอร์มน่องและข้อเท้า ด้วยการเขย่งขึ้นลง 15 วินาที คำเตือน ตอนเอาส้นเท้าลง ให้ควบคุมจังหวะให้เบา อย่ากระแทกส้นเท้าลงพื้นแรงๆ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่ข้อเท้าค่ะ
14 15
และเพิ่มจังหวะด้วยการซอยเท้าต่ำๆสลับขวาซ้าย 15 วินาที ท่านี้ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าแข้งและต้นขา
เจ็ด
ข้อแนะนำให้ลงน้ำหนักที่ปลายเท้า และรักษาแนวหลังให้ตรงไว้ค่ะ
13 14 15
แล้วก็มาถึงท่าสุดท้าย กระโดดตบ 15 ครั้งค่ะ ท่านี้กระตุ้นกล้ามเนื้อทั่วร่างกาย และเพิ่มอัตราการเต้นหัวใจ
แปด
ข้อควรระวัง ตอนลงพื้นให้งอเข่าเล็กน้อย เพื่อลดแรงกระแทกที่จะเกิดกับเข่าได้นะคะ
ห้า